สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบท้องถิ่นเพื่อเตรียมสอบท้องถิ่นในรอบต่อไปไม่ว่าจะเป็นการสอบแข่งขันบุคคลทั่วไปกรณีที่ยังไม่ได้เป็นข้าราชการและสอบคัดเลือกสายงานผู้บริหารท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายต่างๆหรือตำแหน่งรองปลัด ของอบตของเทศบาล ของอบจและของเมืองพัทยาก็สามารถใช้ข้อสอบชุดนี้ไปเป็นแนวทางในการเตรียมตัวสอบได้สำหรับวันนี้เรามาเฉลยข้อที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดกัน ข้อที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดโจทย์ถามว่าข้อใด เป็นผู้กำหนดมาตรการในการ กำกับการปฏิบัติราชการโดยจัดทำความตกลงเป็นลายลักษณ์อักษรหรือโดยวิธีอื่น เพื่อ อื่นใดเพื่อแสดงความรับผิดชอบในการปฏิบัติราชการก็คือ โจทย์ถามว่าข้อใดเป็นผู้กำหนด มาตรการในการกำกับการปฏิบัติราชการโดยวิธีการจัดทำความตกลงเป็นลายลักษณ์อักษร หรือโดยวิธีอื่นใดเพื่อแสดงความรับผิดชอบในการปฏิบัติราชการช้อยมีดังนี้นะครับกไก่กพร ขอไข่คณะรัฐมนตรีคอควายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย งองูกระทรวงมหาดไทยเจอจานกพ ข้อนี้ตอบข้อไหนครับ ข้อนี้ตอบข้อ ขอไข่นั่นเองคณะรัฐมนตรี นะครับ ซึ่งเป็น ผู้กำหนดมาตรการในการกำกับ การปฏิบัติราชการโดยวิธีการจัดทำความตกลงเป็นลายลักษณ์อักษรหรือวิธีอื่นใดเพื่อแสดงความรับผิดชอบในการปฏิบัติราชการนะครับอธิบายขยายความดังนี้นะครับ ตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วย หลักเกณฑ์และวิธีปฏิ วิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อย หกสิบสองในมาตราสิบสองบัญญัติว่าเพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติราชการให้เกิดผลสัมฤทธิ์กพร อาจเสนอ ต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อกำหนด มาตรการกำกับการปฏิบัติราชการ โดยวิธีการจัดทำความตกลงเป็นลายลักษณ์อักษร โดยวิธีการอื่นใดเพื่อแสดงความรับผิดชอบในการปฏิบัติราชการนั่นเองนะครับอยู่ในมาตราสิบสองนั่นเอง นะครับ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อ ขอไข่นั่นเองก็คือ คณะรัฐมนตรีนั่นเองครับ ท่านสามารถติดตามชมการเฉลยแนวข้อสอบในข้อต่อๆไปได้ที่ เฟซบุ๊ก ประพันธ์ เวารัมย์นะครับมีทั้งหมดสี่ เฟซบุ๊ก ด้วยกันช่องทางเพจก็ชื่อประพันธ์ เวารัมย์ ในช่องทาง YouTube ชื่อ บัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์แบ่งปันความรู้สู่ความก้าวหน้าในช่องทาง TikTok ครับชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์ หรือเป็นภาษาอังกฤษบัญชีว่าประพันธ์ แอทประพันธ์สองห้าสองสาม แอท พี อาร์ อี ยู พี อาร์ อี พี ยู เอ็น สองห้าสองสามนั่นเอง นะครับก็เตรียมตัวแต่เนิ่นๆเนิ่นๆนะครับ คาดว่าจะเปิดรับสมัครเร็วๆนี้ ทั้งสอบแข่งขันและสอบ คัดเลือกสายงานผู้บริหารท้องถิ่น สำหรับวันนี้เราเฉลยข้อที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ